คู่ที่สามครับเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างดีทีหมวดดับลำปางพบกับจ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ คู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนคู่มวยนะครับดูว่าน่าจะมีถอนนะครับสำหรับคู่นี้แต่เบื้องต้นนะครับก็ไปตามนะครับในเรื่องของ ใบรายการก่อนนะครับสำหรับ ดี ที ครับก็เป็นมวยเข่าประเภทหลากหลายครับเป็นมวยประเภทปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีเข่าป้ายหน้าครับมีลูกขวางค้ำแทงครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีครับแต่ว่ามาชกที่ช่องเจ็ดแล้วครับบรรยากาศหน้าเสือนี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้าน ดี ที ครับโดยในไฟท์ที่มาชกที่ช่องเจ็ดนะครับวันนั้นนะครับวันนั้นดูว่าชนะเยอะเลยครับวันที่เจอกับเพชรน้ำงามแต่ว่ากรรมการชูให้แค่เสมอนะครับสำหรับ ดี ที ครับก็ถือว่าเป็นมวยที่หลากหลายครับมีลูกเตะขวาต่อยขวามีลูกหมัดลูกศอกที่ถือว่าทำได้ดีครับ ยกที่หนึ่งยกที่สามนี่ถือว่าเป็นมวยขยันเลยครับพอออกมายกสี่ยกห้าครับก็จะมีลูกเข่าครับมีลูกป้ายหน้าขวางค้ำครับแล้วก็สภาพร่างกายนี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ถือว่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้าน ดี ที สำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีเสมอทางด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตครับที่ศึกจ้าวมวยไทยและก็ฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจครับที่ศึกมวยไทยพันธมิตรมาล่าสุดครับ ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านจ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัยครับสำหรับจ้าวอินทรีครับก็ถือว่าเป็นมวยประเภทมวยเข่าครับประเภทปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับข้อแขนนี่ถือว่าล็อกได้ดีมากๆครับเวลาล็อกเข่าแทงเข่าครับจะมีลูกออกข้างแล้วก็มีลูกแทงเข่าที่ชัดเจนครับการล็อกนี่ถือว่าข้อแขนแข็งมากๆนะครับสำหรับจ้าวอินทรี สำหรับจ้าวอินทรีครับถ้าย้อนไปในอดีตในช่องเจ็ดนะครับถือว่าเกือบได้นะครับรางวัลเสื้อสามารถแล้วนะครับแต่ว่าไฟที่เจ็ดมาแพ้นะครับ และพักไปยาวกลับมาภาคนี้ครับเป็นอีกภาคหนึ่งของทางด้านจ้าวอินทรีนะครับช่องเจ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีมวยแจ้งเกิดของเจ้าตัวนะครับแล้วก็ถือว่าจ้าวอินทรีครับก็โด่งดังมาจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับชกที่ช่องเจ็ดนี่ถือว่าสถิติดีเลยนะครับแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับจ้าวอินทรีสำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังครับกลับมาภาคนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับจ้าวอินทรีก็มีชนะคะแนนทางด้านเฟสเอราวันครับที่ศึกเกียรติเพชรบวกโกสปอร์ต ชนะคะแนนด้านสิงหาเล็กสอโชคมีชัยครับที่ศึกสอเดชะพันธ์และก็ฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างดีทีหมวดดับลำปางพบกับจ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัยทั้งคู่ครับก็เป็นมวยเข่าด้วยกันครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าประเภทปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับทางด้านดีทีนี่ดูว่าจะหลากหลายกว่าครับแต่ว่าในเรื่องของเข่านี่ดูว่าทางด้านจ้าวอินทรีครับจะสามารถที่จะกดแขนแล้วก็ล็อกรัดฟัดตีนี่ ดูว่าจะเหนียวแน่นกว่านะครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวยังชอบพี่ทางด้านจ้าวอินทรีย์เกียรติเจริญชัยครับที่ชอบที่ความแข็งแกร่งและก็ที่ชอบไปที่ประสบการณ์มวยการผ่านมวยครับของจ้าวอินทรีย์นี่ถือว่าในช่วงหลังครับก็มีมาปรับสไตล์ครับเพิ่มอาวุธครับเพิ่มความหลากหลายของอาวุธให้น่ากลัวมากขึ้นครับมีลูกเตะขวาต่อยขวามีลูกต่อยหมัดครับไม่ใช่มีแค่เข่าแล้วครับวันนี้ครับดูว่าจ้าวอินทรีย์ครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปอีกไฟต์หนึ่งได้ครับที่ชอบไปที่ทางด้านจ้าวอินทรีย์เกียรติเจริญชัยครับ